Bubble Ninja ของเรามีจุดเด่นก็คือการเล่นเกมง่ายและสะดวกนั่นเอง เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่ www.bbn.in.th เท่านั้นเอง แล้วเมื่อมี ID เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปดาวน์โหลดให้มันยุ่งยาก และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราเข้าเกมเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเล่นได้ง่ายๆ เพียงกระดิกปลายนิ้วเท่านั้นเอง เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะไปแผนที่ไหน ไม่ว่าจะไปทำ quest อะไร แค่คลิกไปที่แผนที่นั้นหรือ quest นั้น ตัวละครก็จะไปตี monster และเคลียร์ภารกิจมาให้อย่างทันทีเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีระบบ AI มาให้ผู้เล่นอีกนะครับผม และระบบ AI สามารถตั้งค่าหลักได้ 3 อย่างนั่นก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะปั๊มยาหรือ SP ในปริมาณเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ จัดมาได้เลยครับผม ข้อที่ 2 นะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเลือกเก็บไอเทมอะไร เพราะว่าการเก็บไอเทมเยอะๆนะครับ จะทำให้มันเปลืองคลังเก็บของ Bubble Ninja ของเราได้เห็นข้อสำคัญนี้ครับผม สามารถเลือกเก็บไอเทมแต่ของธาตุเรา หรือไอเทมที่สำคัญสำคัญเท่านั้นครับผม ส่วนข้อที่ 3 นะครับ สามารถตั้งค่าการต่อสู้นะครับว่าจะใช้ skill อะไรร่วมต่อสู้ และเราก็สามารถตั้งค่าสัตว์เลี้ยงออกมาช่วยต่อสู้กันด้วยนะครับ และยังไม่พอข้อนี้ยังมีสิ่งที่สำคัญมาก ก็คือคำสั่งหลีกเลี่ยงบอสนะครับ เมื่อเจอบอสปุ๊บก็วิ่งเลยครับผม สามารถช่วยทำให้เราไม่ต้องโดนบอสฆ่าได้นะครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วพบกันใหม่ครับอัฟฟิว